กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะ วันนี้คุณอยู่เกม Blessing Alice ช่างมันครับช่างชื่อไม่เคยไม่เคยจะเรียกถูกแหละอ่ะก็วันนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพรนะครับ Blessing นะว่าเออเออมันหาหิน ผมเรียกว่าหินแล้วกันหินอัพลำบากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินต่างๆนานาครับ หินแต่ละพื้นที่นะก็จะ drop มา ผมไม่แน่ใจว่า random หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแต่ละพื้นที่ก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแต่ละพื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หินก่อนนะ มันเรียกว่าอะไรนะ อ่า นี่เนี่ยพวกหินพวกเนี้ยนะหน้าตาประมาณนี้ครับ ทั้งสีฟ้า อ่า ไอ้สีขาว เขียวฟ้า เอ่อ ม่วงนะครับ แล้วก็แดงนะ เอ้ยมีเหลืองก่อนแล้วค่อยแดงมั้ง ไม่รู้มีถึงขั้นไหนนะ แต่ที่เห็นสุดก็คือสูงสุดคือสีม่วงนะ ก็ใครได้มาครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้า drop ถ้ามัน drop จาก monster นะ มันจะได้เป็นสายของเรานะครับ แต่ว่าในการใช้ในช่วงแรกๆนะครับ คุณจะเห็นได้ว่ามันจะให้สีขาวใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยผมมีเยอะเลย แต่ว่าอันนี้พรตัวนี้ผมยังไม่ได้ปลดนะ เอ่อ The Secret Moon เนี่ยยังไม่ได้ปลดนะครับ แต่ว่าถ้าปลดแล้วก็อัพได้เลยนะ เพราะมีไอตัวนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ แต่อันอื่นนะผมอัพไปบ้างนะครับ อัพเกือบทุกอันเลยนะ เพราะว่าหินตัวนี้มันใช้แยกกันนะครับนะ มันเป็น Beast of Valor ลมลมหายใจ Valor นะครับ ลมหายใจหมาป่า ลมหายใจ <laughs> อะไรของมันนั่นแหละนะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากเลยครับนะ มัน drop มาครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว แล้วก็วิธีการที่จะทำให้มันเป็นสีเขียวนะครับ ก็ถ้าไม่ drop โดย monster ระดับสูงก็ อ่า ผมไม่รู้ว่ามัน drop จาก monster ระดับระดับสูงหรือเปล่า แต่ว่ามันก็คง drop นะ หรือไม่ก็ลง dungeon ได้เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเช็คใน dungeon ก่อน เราไปเช็คใน dungeon ระดับสูงนะ เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ drop ใน dungeon ด้วยนะ ไม่งั้นมันก็คงหาลำบากยากเย็นจนเกินไปนะ มีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย อันนี้ไม่มีแฮะ มีไหมเนี่ย แต่มันโชว์อันเนี้ย มันโชว์อันนี้คืออะไรอ่ะ นะ มันโชว์แต่มันบอกไม่มีอ่ะ หมายความว่ายังไงอ่ะ ฮะ มัน มันหลอกกันเหรอ ฮะ กวนตีนแหละ <laughs> ก็มันคงจะ drop อะครับนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ drop ดีขนาดไหนเห็นไหม มันมีบอกนะครับนะ มันโชว์ มีโชว์นะ มีโชว์ว่าเออ drop จากใน dungeon นะเว้ย ให้มันลง dungeon กันนะเว้ยนะ ยิ่งระดับสูงก็มีโอกาส drop นะครับนะ แต่ถ้าคุณได้มาแล้วอ่าสีขาวนะครับ มันล้นจนเกินไปก็ให้มากับ เอ็น พี ซี คนนี้นะครับนะ เป็นรูปเอ่อรูปรูปรูปอะไรนะ รูปอะไรไง black hole นะ black hole fusion specialist นะครับนะ มาคุยกับเขานะครับนะ เขาก็จะเอาเศษนะครับ สีอย่างอ่าเอาเศษสีเนี่ยครับ สีสีพวกนี้สีขาวปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมารวมกันห้าอันนะครับนะห้าอันเสร็จแล้วก็จะ อ่าเอามาหลอมรวมกันให้ขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ แต่มีคำว่าแต่ครับ แต่แม่งจะ random แบบเหี้ยๆเลย เหี้ยๆหมายถึงว่า <laughs> มัน random ทุกอาชีพ ทุกอาชีพไม่พอแม่ง random อ่าทั้งอ่าแบบ Warrior Wolf Lion Secret Moon คุณต้องคุณต้องแบบ random สองชั้นอะ random ให้ตรงอาชีพแล้วต้อง random ให้ตรงสายคุณด้วยอ่ะอ่า หยาบเลยนะครับนะหยาบหยาบมากเลยนะครับก็จะใช้อัพ
I guarantee
นะครับเลื่อนขั้นตั้งแต่
you'll walk away pleased with your purchase.
ขาวเขียว ฟ้าม่วงนะครับ อาจจะขึ้นสีทองด้วยก็ได้นะ แต่ถ้าว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งครับที่อาอาจจะต้อง อาใช้ทรัพยากรในตัวนิดนึงนะ ก็คือไปตลาดครับนะไปตลาดนะครับ ก็แนะนำระบบไอ้นี่ไปด้วยพลางๆเลยคืออ่าเมื่อ อ่าตลาดใหญ่ครับ
My goods are top quality, the very, very best.
ตลาดในเกมเลยครับก็ ให้เราหาของนะครับในนี้นะครับนะ ตลาดนะครับเป็นรูปตาชั่งนะ มาหาครับ แล้วเข้าไปดูที่ในส่วนของ material นะ มันจะอยู่นี่ครับตรง Blessing นู่นนี่นั่นนะ ก็เราชอบสายไหนนะครับ เราก็เลือกมาใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีขายแทบจะโอ้ว้าวสุดยอด เยอะแยะไปหมดเลยครับ ทุกสายทุกอาชีพนะ เราก็เลือกอาชีพของเราครับ อย่างผมเป็นพีใช่ไหมก็เลือกอ่ะอยากได้สีขาวก็สีขาวไปครับ ราคาก็ไล่ๆกันมาครับนี่นะครับ ไล่ๆมาถูกบ้างผิดบ้างก็จับจ่ายใช้สอยเลือกพ่อค้าดีๆนะครับนะ อาจจะต้องเช็คราคากันนิดนึงนะครับนะ มันมีขึ้นมีลงนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ดูๆกันดีๆครับ ก็ของผมตอนนี้ไลออนเป็นสีเอ่อ อ่าสีเอ่อสีสีอะไร <laughs> สีเขียวโอ้ยมันติดอยู่ที่ปากนะ สีเขียวนะครับ มันก็ราคาตั้งแต่ สองพัน ขึ้นไปอ่ะอันนี้ถูกอ่ะ ซื้อดองครับ ซื้อดองเห็นไหม คุณจะสังเกตว่าซื้อปุ๊บก็จะใช้เป็นเงินต้นไม้นะครับ เงินต้นไม้หาได้จากกิจกรรมนะ อ่าหลายกิจกรรมเลยแหละ แต่ส่วนใหญ่ที่มันจะโผล่ก็คือกิจกรรมพวกอ่า รูปต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย มันจะ เอ้ยไม่ใช่กิจกรรมต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อันอันอันนั้นมันตัวแรกตังนะ มันมันอยู่ตรงไหนวะ นี่นี่นี่นะ พวกต้นไม้เนี่ยมีโอกาส drop ด้วยนะครับนะ เป็นหีบนะครับนะ แต่ว่าเป็นกิจกรรมอีเวนต์ใหญ่นะครับนะ แล้วก็เป็นรายวันครับ คุณจะเห็นได้มุมขวาบนเห็นไหม ตรงนี้ครับ แลกได้สี่ครั้งนะ ก็เอาเงิน เงินในเกมนะครับ เงินตัวเนี้ย เงินทองนะครับ แลกนะครับ เขาจะมี rate บอกนะ แลกได้สี่ครั้ง ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งแลกได้เยอะนะครับนะ ก็ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองอ่าไปตู้จดหมายอยู่ตู้จดหมายอยู่ไหน นะครับ เดี๋ยวไปรับของที่เราซื้อมาเมื่อตะกี้นะ จริงๆซื้อมาเยอะเลยแหละนะครับเนี่ย โอเค กดรับไป รับไปห้าอันนะ รับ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 นี่นี่ ในเมื่อ drop มันยากนักก็ใช้เงินตราเข้าช่วยนะครับนะแต่ว่าเป็นเงินในเกมนะ อ่าผมพยายามจะเล่นสายฟรีนะครับ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวคงไม่ฟรีแล้วเดี๋ยวคงจะบ้า costume นะ <laughs> ก็พอได้มาครับคุณก็ขับจัดการอัปเกรดนะครับเลือกอันไหนตามสะดวกนะครับเนี่ยอย่างผมก็เลือกมานะ อ่าผมต้องการอัพอันนี้นะครับก็กดค้างไปอัพปุ้มนะก็จะใช้ไปนะครับนะเห็นไหมครับไม่ ไม่ยากนะครับถ้าจะอัปเกรดเอ่อพรสวรรค์นะผมเรียกว่าพรแล้วกันนะก็ หวังว่า คลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะสำหรับใครที่ปัญหาว่าเออพรเอ่อพร blessing ของเราอ่ะมันมันขึ้นช้านะก็ใช้วิธีการเอาเหรียญไปแลกนั่นเองครับจะได้ขึ้นเร็วนะหรือว่าถ้าใครไม่รีบก็พยายาม drop ๆมาเยอะก่อนแล้วก็เอาไปลองเออ ไปลองรวมดูก่อนนะครับถ้าได้ไม่ตรงสายก็เก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าถึงมันไม่ตรงสายแต่คุณก็โยนขายได้นะเมื่อในร้านค้าของผมอะยังมีสีม่วงนะครับมีสีม่วงแต่ว่ามันไม่ตรงสายผมแล้วก็ไม่ตรงอาชีพด้วยผมก็ไปโยนขายครับได้ราคาดีอยู่นะก็เป็นการอันไหนที่เราไม่ใช้เราก็เทรดไปนะครับเทรดไปให้คนอื่นใช้นะก็หวังว่า เอาไปใช้ประโยชน์กันได้อ้อผมลืมบอกไปครับ หิน Blessing นี่คุณจะหาได้จากกิจกรรมรายวันด้วยนะ login รายวันนะครับก็จะได้เป็น Blessing Ticket มานะ ให้คุณมาสุ่มที่นี่นะครับนะลืมบอกไปเลยเนี่ยสุ่มซะเพลินเลยนะครับคุณจะใช้ตั๋วก็ได้หรือว่าจะใช้เหรียญต้นไม้ก็ได้นะแต่แนะนำว่าให้ เล่นเป็นรายวันดีกว่าครับใช้ตั๋วดีกว่านะครับนะผมก็ใช้มาเยอะแล้ว นะอันนี้เพชรแดงเอาไว้อันนี้คือการเสียตังค์นะครับเนี่ยแล้วก็ใช้ตั๋วไปครับแล้วก็จั่วขึ้นไป นะครับมันก็จะสุ่มแบบ all around เหมือนกันแหละครับนะสุ่มได้อะไรมาก็ช่างครับนะ ไม่สำคัญนะ ถ้าได้ไม่ตรงสายก็เอามาย่อยนะครับมารวมกับ เอ็น พี ซี ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นการหาหินที่เอาไว้อัพ Blessing อีกทางหนึ่งนะแต่ว่าก็ดวงนะครับดวงนะครับ โอเคนะครับก็อันนี้ที่ลืมบอกไปนะครับก็ผม MidtionG นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ ไปไหนล้างมือนะครับปิดปากปิดจมูกให้ดีนะครับ กราบสวัสดีครับ